ไม่ใช่ ไม่ พี่คะ พี่มีอะไรจะพูดไหมครับ
พี่เป็นการไหมคะการปะคะหรือว่าพี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสอบปากคำลุงเปี๊ยกปะคะ
ปกติเราทำหน้าที่อะไรยังไงนะคะ
ที่โรงพักทำหน้าที่อะไรอยู่แล้ว
มีอะไรที่จะพูดไหมครับ
ชี้แจงหน่อยไหมคะ
ชี้แจงไหมครับเราเป็นคนสระแก้วนะครับ
อยากให้ชี้แจง
แล้วเรามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสอบปากคำลุงเปี๊ยกไหมคะวันนั้นนะคะ
พ่อแม่ที่เป็นตำรวจอยู่เบื้องหลังด้วยหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้ต้องทำแน่นอนครับแล้วถ้าตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องเดี๋ยวคุณดูได้เลย สู่กระบวนการยุติธรรมทุกคนผิดถูกเนี่ยให้ศาลตัดสิน แล้วประกันถ้ามีพยานหลักฐานว่าตำรวจทำเนี่ยสื่อมวลชนไปดูเลยเพราะฉะนั้นถ้ามีหลักฐานเนี่ยพยายามส่งให้ผมด้วย นะครับในหลายๆฝ่ายเพื่อให้พนักงานสอบสวนได้มาชั่งน้ำหนักพยาน เสนอให้ทางอัยการศาลมีความเห็นพิจารณาคดี
จริงเท็จแค่ไหนคะท่าน
คือข่าวว่ากลุ่มเนี่ย20 กว่าคน
ค่ะ
ซึ่งเรากำลังสืบว่านอกจาก5คนแล้วอีก15คนว่า20กว่าคนจะเป็นใครบ้าง ซึ่งข้อมูลเรากำลังไล่ซึ่งยังไม่มีใครมาให้ข้อมูล
ค่ะ
ได้แต่พูดว่าแก๊งเนี่ยมัน20กว่าคน ซึ่งเราก็เก็บข้อมูลมาหมดแล้วเราก็ต้องอย่างเช่นเราไปไล่กล้องดูไปดูว่ากลุ่มนี้มันไปไหนอย่างไรไปก่อเหตุอะไรบ้างไปกวนไปขี่แว้นที่ไหนบ้างซึ่งตรงนี้คงต้องใช้เวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานครับ ถ้าได้เป็นใครมาบ้างเนี่ยเราก็ต้องใช้พรบคุ้มครองเด็กแล้วพ่อแม่ต้องเชิญมาแน่ ว่าเขาดูแลยังไงก็มาสู่กระบวนการต่างๆที่กฎหมายกำหนดเข้ามาสู่คณะกรรมการของจังหวัดต่างๆถ้าเป็นเยาวชนนะครับ
แต่ท่านผู้บัญชาการว่ามันเป็นแก๊งตังไม่ออกเป็นแก๊งเดียวกันไหมครับหรือว่ามันเป็นแก๊งแยก ออกมาอีกหลายๆ
ไอ้ตรงนี้ผมไม่ทราบผู้การทราบไหมครับ
คือแต่ละแก๊งเนี่ยก็จะมีสมาชิก ไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวผมขอข้อมูลแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย20 คนเนี่ยมีประวัติหมดแล้ว
แต่ยังไม่ชัวร์ว่าเป็นแก๊งตังไม่ออกทั้งหมดไหม
เรารอผู้เสียหายนิดนึงฮะที่มาให้ข่าวมาให้ข้อมูลเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้ ถุงดำปรากฏครั้งแรกเนี่ยก็คือสื่อมวลชนก็จะเห็นคดีผู้กำกับโจ้ นอกนั้นท่านเป็นสื่อมวลชนมาท่านไม่เคยเห็น แล้วโรงเรียนสืบสวนที่ไหนเขาก็ไม่มีการสอนให้ใช้ถุงดำเขาก็เรียกมาสอบคุณทำไม่ทำเอาคุณให้การมาเราก็ไปพิสูจน์คำให้การเพราะว่าที่เขาพูดมามันเป็นความจริงไหม เช่นบอกว่าเขาก่อเหตุตรงนี้ เราก็จะให้สืบว่าเอาไปดูกล้องตรงนั้นมีกล้องไหมไปดูเป็นจริงตามพูด โรงเรียนที่ไหนก็สอนแบบนี้หมด ไอ้ถุงดำเนี่ยไม่มีไม่เคยเจอซึ่งทุกวันนี้ผมก็ไม่เคยเจอก็เคสแรกที่ เป็นข่าวที่เขาเรียกผู้กำกับโจ้แบบโจ้แค่นั้นเอง ซึ่งไม่อยู่ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนอะไรเลยครับ เพราะฉะนั้นทาง
มาให้ข่าวกับสื่อมวลชนถึงพฤติกรรมแล้วมีการข่มขู่ต่อตามมาย้อนหลังเนี่ย
เพราะฉะนั้นใครที่โดนข่มขู่อะไรต่างๆเนี่ยต้องมาพบเจ้าหน้าที่แล้วมาบอกกัน
อย่างในพื้นที่ที่
เราก็ได้เราจะดำเนินการตามกระบวนการ
อย่างในพื้นที่ที่น้องหรือกลุ่มที่เขาอาศัยอยู่ตามบ้านตรงเนี้ย
โอ้ถ้าไม่มาบอกไม่ได้เราไม่รู้
จะไม่มีสายตรวจไปตะเวนดู
อ๋อมีเด็กขอให้พ่อบอกดิเพราะเราไม่รู้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องฝากสื่อมวลชนแล้วก็สื่อได้เลย ครับตรงนี้ขอให้มาบอก ที่ถ้าบอกว่ายังไม่ไว้ใจสถานีตำรวจอรัญผมว่าไว้ใจได้ถ้าไม่ไว้ใจก็มาพบผู้การเรื่องอรัญกับตรงผู้การก็ไม่การให้คดีมันกระจ่างชัดว่าใครเป็นผู้กระทำผิดครับ
ตอนนี้มีแนวทางในการกวาดล้างแก๊งตังไม่ออกนี่ยังไงบ้าง
อ๋อมีซึ่งเรากำลังแผนกำลัง คิดอยู่คิดไปเรียบร้อยก็รอแผนออกมาแล้วมีการ ก็คงต้องไป ทำในหลาย ๆ ส่วน ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังตรวจสอบในกระบวนการสืบหาพยานหลักฐานทั้งหมดไม่มีแต่รวมกลุ่มประมาณ 20 เป็นคนไทยทั้งนั้น
เหมือนมีกระแส
นะครับยาเสพติดเผามาเป็นกี่การ ก็เกิดจากตำรวจ จับทั้งนั้นตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นตำรวจหลายๆคน ก็ทำงานด้วยความถูกต้องความเที่ยงธรรมตามกฎหมายทั้งนั้นนะครับต้องเรียนสื่อมวลชน เพราะฉะนั้นอาจจะมีไปบ้างที่ทำผิดทำถูกซึ่งตรงนี้เราก็ตรวจสอบแล้วผิดอยู่แล้วดูเลย สู่กระบวนการยุติธรรมแน่นอน